สวัสดีครับท่านผู้ปกครองท่านคณะกรรมการการตรวจเยี่ยม ท่านคณะกรรมการการเยี่ยมบ้านนักเรียนประจำปี 2563 ผมสรากรเสนเวชผู้อำนวยการโรงเรียน watlannaboon ในนามของโรงเรียนยินดีต้อนรับทุกท่านสู่กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา 2563 เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในสภาวะปัจจุบันนี้ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าสภาวะฉุกเฉินมีการติดต่อของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด 2019 โรงเรียน watlannaboon โดยเฉพาะเด็กๆลูกหลานของเราก็ได้รับผลกระทบนี้ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการที่ปิดเทอมเร็วกว่าปกติหรือว่าเปิดเทอมช้ากว่าปกติ โรงเรียนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับโรงเรียนได้วางมาตรการไว้ซึ่งเราสามารถสื่อสารกับผู้ปกครองสื่อสารกับคณะครูสื่อสารกันได้ทุกๆทางไม่ว่าทางไลน์ ทาง เอกสารการประชาสัมพันธ์หรือว่าการเข้ามาติดต่อ ที่โรงเรียนด้วยตนเอง มาตรการแรกที่โรงเรียนได้ดำเนินการก็คือการ เสริม บทเรียนด้วยการเสริมแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดเสริมบทเรียนซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของ DLTV ที่ถ่ายทอดมาจาก โรงเรียนไกลกังวลโดยเราทำสำเนาเอกสารแจกนักเรียนทุกคนครบทั้ง 100% แล้วก็นัดผู้ปกครองมารับตามแต่ละสายชั้นที่เรานัดหมายกัน มาตรการที่2ที่เรากำลังดำเนินการอยู่และที่ผมจะนำเสนอให้ฟังวันนี้นะครับก็คือการกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับโรงเรียนกับคณะครูโดยทีมงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หัวหน้าสายชั้นคุณครูประจำชั้น นะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆฝ่ายได้ร่วมกัน ดำเนินการอย่างเข้มแข็งนะครับเราไปเยี่ยมบ้านนักเรียนณปัจจุบันตัวเลขที่ผมได้รับแจ้งมาก็ เกือบร้อยรายนะครับแล้วก็ในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นโครงการของ สำนักงานเขตที่เจาะนักเรียนกลุ่มยากจนพิเศษอีก5คนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพชีวิตเขานะครับว่า เขาเหล่านั้นใช้ชีวิตอย่างไรนะครับในช่วงที่มีสถานการณ์ โรคระบาดโควิด -19 นี้นะครับเขาดูทีวีเขาเรียนทางไกลเขาเรียนออนไลน์หรือเขาทบทวนบทเรียน อย่างไรนะครับ
สำหรับนักเรียนคนแรกของเรานะคะ ก็คือเด็กชายพิรุณนุชรักษาค่ะ เป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เราจะไปดูสภาพความเป็นอยู่และการเรียนออนไลน์ของเขากันค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราไปเยี่ยมบ้านนะคะ เด็กชายพิรุณนุชรักษานะคะเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/2เนี่ยก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ น้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองดีมากเลยนะคะ ก็คือช่ว คุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ ที่อยู่ในบ้านของตัวเองที่ทำได้ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านล้างจานนะคะเล็กๆน้อยๆแล้วก็รวมไปถึงว่าน้องก็มีโอกาสได้เรียนออนไลน์นะคะ โดยที่ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเลย เรียนจากจอทีวีแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ว่าบางครั้งในสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีน้องก็จะเรียนจาก มือถือเป็นการเรียนย้อนหลังเอานะคะ
ก็น้องพิรุณก็เช้ามาก็ทำงานบ้านตามปกตินะคะทานข้าวเสร็จแล้วก็คุณแม่ก็จะไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ คืองานบ้านงานเรือนก็คือแม่ก็จะให้น้องพิรุณจัดการแล้วก็เรียนหนังสืออย่างเงี้ยค่ะพอเรียนหนังสือเสร็จน้องก็จะเล่นตามปกติ
ต่อไปนะคะเราจะไปทำความรู้จักกับเด็กชายหัสดีหล่อแหลมค่ะ ไปดูว่าผู้ปกครองมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเรียน DLTV
มันสัญญาณไม่ค่อยดีอะค่ะสัญญาณ ผ่านออนไลน์บางทีก็หมุนหมุน เดี๋ยวก็มาบางทีก็ไม่ทันละเดี๋ยวไปอันอื่นละ อย่างเงี้ยค่ะครูจะเด็กนักเรียนจะถามอะไรก็ไม่ทันละทำไม่ทันละอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปัญหาก็เยอะนะคะ ปัญหาเยอะ
สำหรับนักเรียนคนต่อไปนะคะ เด็กชายจักรชัยงอกงามค่ะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ
ก็จากการที่ได้ไปเยี่ยมบ้านนะคะของเด็กชายจักรชัยงอกงามทำให้ทราบข้อมูลได้ว่าทุกวันนี้นะคะน้องอยู่บ้านพักสวัสดิการกรมป่าไม้ค่ะซึ่งเป็นของ คุณน้านะคะที่ท่านทำงานอยู่กรมป่าไม้ ที่บ้านอาศัยด้วยกันทั้งหมด5คนค่ะมีคุณตาคุณยายคุณอาคุณน้าแล้วก็ตัวน้องเอง สำหรับพฤติกรรมของน้องนะคะก็คือเป็นเด็กร่าเริงนะคะเป็นนักกีฬาของโรงเรียนนะคะซึ่งน้องชอบฟุตบอลนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่ชอบช่วยเหลือชอบอาสาทำงานทุกอย่างเต็มที่เต็มความสามารถพยายามทำงานที่รับมอบหมายส่งคุณครูทันเวลาตลอดนะคะ
ก็จะประมาณว่าต้องเรียนนะอะไรเงี้ยเฉยๆแต่ปัญหามันเกิดอยู่แล้วแหละเวลาที่แบบว่าน้าไม่อยู่หรือใครไม่อยู่อะไรเงี้ยอยู่กับปู่อะไรเงี้ยเขาก็จะเขามีสองคนไงค่ะ เขามีพี่กับน้องคนนึงจะเล่นคนนึงก็อยากจะเล่นด้วยอันนี้คือปัญหาในการเรียน
ต่อไปนะคะ เด็กหญิงสมฤดีมีแก้วค่ะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ เราจะไปดูว่าสภาพความเป็นอยู่ในช่วงปิดเทอมหยุดยาวของโควิด -19 นี้ นักเรียนจะมีความเป็นอยู่อย่างไร
สำหรับในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี้นะครับ คุณครูได้ไป เยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วก็ติดตามผลการเรียนออนไลน์ผ่านระบบ DLTV นะครับ ก็พบได้ว่าท่านผู้ปกครองนั้นนะครับประกอบอาชีพค้าขาย และท่านผู้ปกครองนั้นจะไม่มีเวลานะครับที่จะสอนการบ้านหรือว่าควบคุมดูแลเวลานักเรียนที่ทำการเรียนอยู่ในช่วงเวลากลางวันนะครับ หลังจากท่านผู้ปกครองเลิกงานแล้วนะครับ ถึงจะมีเวลาที่จะ สอนการบ้านนักเรียนเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง ในการนี้นะครับท่านผู้ปกครองก็ได้ฝาก ถึงว่าอยากจะให้โรงเรียนนั้นกลับมาเปิดเหมือนเดิมปกตินะครับ แล้วก็ นักเรียนนั้นจะได้สามารถเรียนรู้แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิมที่โรงเรียนครับ
และสำหรับนักเรียนคนสุดท้ายของเรานะคะ เด็กหญิงสุพรรณษาพินิจกิจ เรามาดูกันค่ะ ว่าผู้ปกครองมีความคิดเห็นต่อการเรียน DLTV อย่างไร
แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ผลออกมาก็คือ ดี ให้ ก็ได้เขาเรียกอะไรตื่นตัวให้นักเรียนที่ได้หยุดเยอะๆจะต้องรับรู้ว่าเราจะต้องเรียนอีก
สำหรับสุพรรณษานะคะ ก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อาย แล้วก็เรียบร้อยพูดน้อย แต่ว่าที่โรงเรียนเขาจะเป็นเด็กที่ ตั้งใจเรียนขยัน เป็นที่รักของเพื่อนและก็ของคุณครูนะคะ แล้วอย่างที่บ้านนะคะ เวลาที่ หลังจากเวลาที่เขาทำการบ้านอ่านหนังสือเสร็จแล้วเขาก็จะใช้เวลาในการ ช่วยเหลือที่บ้าน ช่วยเหลืองานที่บ้านก็คือการทำ พวงมาลัยพลาสติกก็คือถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของครอบครัวค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการติดตามผลการเรียนทางไกลผ่านระบบ DLTV ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ของนักเรียนโรงเรียน watlannaboon น้อม หงสะเดชอุปถัมภ์ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ